ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะประกาศสถานะของวิเวียนหนิง ทำไงดีตอนนี้เฟิร์สโปรตีนก็ถอดถอนฉันออกแล้ว ทางลิเจอก็ไม่มีความคืบหน้าเลย เข้าทางลิเจอไม่ได้ก็ยังมีคุณชายใหญ่อีกคนไม่ใช่หรือไง หมอนั่นมันคนโสดที่ทุกคนหมายปองเลย แต่ว่าซาเวียเป็นภรรยาเก่าเขา แถมพวกเขายังมีลูกด้วยกันด้วย ฉันจะแทรกแซงเข้าไปได้ยังไง ชาลีไป ผู้จัดการของโจวานีเฉิน ถ้าเธอจับเสี่ยใหญ่คนนี้ไม่ได้ เธอก็ต้องไปงานเลี้ยงการพบปะตามที่ฉันบอก เธอเลือกเอาเองแล้วกัน ฉันเลือกจอร์แดน อย่าให้ฉันไปงานเลี้ยงแบบนั้นเลยนะ ก็ต้องแบบนี้สิเด็กดี ฉันต้องทำยังไง ขึ้นเตียงก่อนแล้วค่อยจับแต่งงาน ต้องให้ฉันสอนเธอทุกอย่างเลยหรือไง รูมการ์ดกรุณานำติดตัว พี่แจนี่ยังทุกข์ทรมานอยู่ในคุก แต่ทุกแกจะคืนดีกันได้ยังไง ฉันจะทำให้สกุลลีไม่มีอันเป็นสุขแบบนี้แหละ ชาลีบอกว่าทุกคนออกไปกินข้าวข้างนอกกันหมดแล้ว มีแค่จอร์แดนที่ทำงานอยู่ในห้องคนเดียว เขาหลับอยู่ โอกาสดี ชาลีไปเอาของแบบนี้มาจากที่ไหน หนักจัง ที่จริงพอดูจากมุมนี้แล้วจอร์แดนดูแมนกว่าลิเจออีก ครั้งนี้ถือว่า ไม่ถือว่าขาดทุน ซาเวีย ฮึ จอร์แดน ฉันเอง ทำไมถึงเป็นเธอ?
ถ้าวันนี้ทำไม่สำเร็จ ผู้ชายคนนั้นจะต้องยกฉันให้พวกเฒ่าหัวงู แน่นอน ประธานลี คุณคงทรมานมากใช่ไหม ฉันช่วยคุณได้นะ ออกไป ประธานลีอย่าไล่ฉันออกไปเลยนะ ตอนนี้มีเพียงฉันที่ช่วยคุณได้ ไม่จำเป็น พวกนายกำลังทำอะไรกันอยู่ ผู้จัดการซาเวียช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันตั้งใจมาหาคุณ แต่ใครจะคิดว่าอยู่ดีประธานก็คิดจะ เธอกำลังจะบอกฉันว่าเธอแต่งตัวแบบนี้เพื่อมาหาฉันเหรอ คุณป้า คุณแต่งตัวน่าเกลียดมากเลยนะ เจคอบลูกไปหาคุณย่านะ ครับ ซซาเวียฉันไม่ได้ อืม ฉันรู้ คุณโจวานี ฉันว่าคุณเปลี่ยนงานเถอะ ฝีมือการแสดงของคุณห่วยแตกมาก หรือว่าตอนที่ฉันวางยาจอร์แดนเมื่อกี้ ฉันก็สูดยาเข้าไปเองด้วย อย่างนั้นวางยานายเหรอ อืม เธอช่วยพาฉันไปที่ห้องน้ำที อาจจะหนาวหน่อย แต่ว่านายอดทนไว้นะ ไม่รู้ว่าแช่น้ำเย็นจะช่วยได้หรือเปล่า ไม่ต้อง ฉันทำเองได้ เธอออกไปเถอะ เขาดูไม่ปกติมากเลย จะแกล้งทำเป็นน่าสงสารในเวลาแบบนี้ จะทำให้ได้รับความเห็นใจง่ายกว่าหรือเปล่านะ เฮ้ย จอร์แดนนายดีขึ้นบ้างหรือเปล่า ผมไม่ได้จมน้ำตายคาห้องน้ำแล้วใช่ไหม จอร์แดน นายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ซาเวียช่วยฉันด้วย ยาของโจวานีเฉินแรงขนาดนี้เลยเหรอ มีวิธีบรรเทาได้แค่ทางเดียวหรือไงนะ ร้อนขนาดนี้เลย ซาเวียช่วยฉันได้ไหม จนปัญญากับนายจริงๆเลย ช่วยกันได้ เหนื่อยแล้วเหรอ ที่เหนื่อยเป็นนายมากกว่ามั้ง ไว้ ฉันไหว ให้ต่ออีกก็ได้นะ ตัวเธอมีกลิ่นหอมที่พิเศษมากเลยนะ ไม่มีสักหน่อย ทำไมฉันไม่เห็นได้กลิ่นเลย เขาว่ากันว่ามีแค่คนที่ชอบเธอมากๆเท่านั้นที่จะได้กลิ่น ฉันไม่เห็นเคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย นายโมเมเองแน่แน่ บางทีเธอเองก็อาจจะได้กลิ่นจากตัวฉันเหมือนกันก็ได้ ยามันฤทธิ์จะแรงเกินไปแล้วมั้ง กลางคืนแล้วเหรอ ฉันว่าเขาหลอกฉันมากกว่า เหมือนมีกลิ่นหอมอ่อนๆจริงๆด้วย ฤทธิ์ยาของชาลีแรงขนาดนี้เลยเหรอ ตืดๆ ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ ชาลี ฉันต้องการคุณ อย่ายกให้ฉันให้คนอื่นเลยนะ ได้ งั้นเธอต้องเชื่อฟังฉันนะ เธอทำอะไรอยู่ กำลังดมกลิ่นที่นายบอก ได้กลิ่นไหม ได้กลิ่น ก็แปลกสิ ตัวนายมีแต่กลิ่นเหงื่อ ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว เกือบติดกับเขาเข้าแล้วจะให้จอแดนรู้ไม่ได้ว่าฉันได้กลิ่นพิเศษจากตัวเขา โรคจิต <laughs> อยากจะรั้งยายนั่นมาอยู่ใกล้ๆตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว กริ๊งโทบี้ มีอะไร ทานแย่แล้วครับ เกิดปัญหากับโกดังเมืองนอกที่เทคโอเวอร์มาครับ เรื่องอะไรอธิบายให้ละเอียดหน่อย โกดังถูกมาเฟียในพื้นที่ยึดครับ รวมถึงพนักงานที่เราส่งไปตรวจสอบเพื่อเทคโอเวอร์ด้วย จองเครื่องจากอเมริกาไปสเปนให้ฉันด่วนที่สุด ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ซาเวียรอฉันเคลียร์ธุระเสร็จแล้วกลับมา ฉันจะต้องมาขอเธอแต่งงานใหม่ จอแดน โน้ตจากจอแดนเหรอ ซาเวีย ที่บริษัทมีปัญหา รอฉันกลับมานะ แม่ครับ พ่อให้ผมมาอยู่กับแม่นะครับ โชคดีที่ครั้งนี้ฉันไม่ใช่ตัวคนเดียว